สวัสดีครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2565 สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร ขอส่งความปรารถนาดีมาถึงทุกท่าน สำหรับปีใหม่ปีนี้ สำนักการแพทย์มีของขวัญเพื่อประชาชนชาวกรุงเทพมาฝาก ผ่านโครงการดีๆ 2 โครงการได้แก่ 1. โครงการ 4 ทศวรรษกทม 4 โรคคนเมืองเพื่อคนกรุงเทพ ซึ่งเป็นการดูแลในระบบ Fast Track ในโรคเรื้อรัง ทั้งเบาหวาน มะเร็ง หัวใจ และหลอดเลือดสมอง และอีกโครงการหนึ่งคือโครงการ Smart OPD ในรูปแบบของการดาวน์โหลดแอปหมอกทม ซึ่งจะมีการนัดตรวจออนไลน์ คิวอัจฉริยะ ตรวจสอบสิทธิ์ และโทรสายด่วน 1669 กรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ทั้งยังมีระบบข้อมูลส่วนบุคคลของท่านในมือถือด้วย ทั้งนี้สำนักการแพทย์ตั้งใจมุ่งหวังเพื่อสุขภาพที่ดีของคนกรุงเทพมหานคร
ช่วงปีที่ผ่านมาเราเผชิญกับสถานการณ์การระบาดของโควิดที่หนักหน่วง แต่ด้วยพลังความสามัคคีของบุคลากรทางการแพทย์ และเพื่อนพ้องทุกอาชีพที่มาช่วยกัน จนเราผ่านพ้นวิกฤตมาได้ ช่วงนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลง กิจกรรมต่างๆผ่อนคลาย เราเริ่มเที่ยวกันแล้ว แต่เรายังคงต้องเข้มกับมาตรการป้องกัน ใส่แมสเมื่อพบปะกัน ล้างมือบ่อยๆ ฉีดวัคซีนให้ครบตามมาตรฐาน ช่วงเทศกาลดีๆ อย่างนี้ ขอให้ทุกท่านได้ใช้เวลาแห่งความสุขกับครอบครัว กับคนที่คุณรัก ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง และเติมพลังให้ชีวิต รับปีใหม่ที่สดใสกว่าเดิม สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ 2565 ครับ ช่วงหยุดยาวนี้ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังในเรื่องของการเดินทาง มีสติ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็อย่าขับรถในขณะง่วงนอนนะครับ ขอให้พวกเรางดดื่มแอลกอฮอล์ขณะขับขี่ยานพาหนะ เพื่อความปลอดภัยของพวกเราตัวท่านเองคนในครอบครัวรวมทั้งผู้ที่ร่วมเดินทางไปด้วย ทั้งนี้ขอให้เราพึงระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยภายในบ้านสำรวจความปลอดภัยถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้า ดูแลเรื่องธูปเทียนก่อนออกจากบ้าน ก่อนออกเดินทางนะครับ และขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีแห่งความสุขปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงครับ
ในโอกาสนี้สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ จงโปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว มีความสุขเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และที่สำคัญขอให้ทุกท่านมีสุขภาพอนามัยแข็งแรงตลอดปี 2565 และอย่าลืมนะครับ วิถีชีวิตใหม่ Universal Prevention DMSTT ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือและส่วนสัมผัส และช่วยกันเว้นระยะห่างทางสังคมตลอดปี 2565 ขอบคุณครับ